ฟุตบอลไทยลีกคืนนี้ มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการเผชิญหนักระหว่างเมืองทอง ยูไนเต็ดและบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด เมืองทอง ยูไนเต็ดพบบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด การเผชิญหนักของไทยลีกที่จะเป็นการแข่งขัน ที่น่าสนใจและน่าติดตามทั้งสองทีมมีผู้เล่นที่มีคุณภาพและกำลังใจสูง ซึ่งทำให้เกมนี้เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความไม่แน่นอน และนี่คือจุดที่ส่วนใหญ่คนอื่นกำลังพลาด เมืองทอง ยูไนเต็ดยังคงต้องการชัยชนะแรกในฤดูกาลนี้หลังจากไม่ได้ชนะใน 8 นัดติดกันมาแต่ก็มีผู้เล่นหลากหลายคนที่พ้นโทษ และกลับมาสร้างความสามารถให้กับทีมอย่างจอห์นแพทริก สรวิทย์และกษิเดช พร้อมกับผู้เล่นหลักอย่างอามินเกรมส์และสเตฟานชอนคอฟที่พร้อมสู้ให้ชัย ในขณะที่บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดก็มีผู้เล่นที่พร้อมสู้อย่างเต็มที่ด้วยการกลับมาของนิลเอเทริตและศุภชัยที่เพิ่งเดี่ยวจากทีมชาติ พร้อมกับผู้เล่นหลักอย่างโรเบิร์ตเบลเออร์และโกรันคาซิตที่พร้อมสร้างความเสียหายให้กับฝ่ายตรงข้าม แต่ที่น่าสนใจคือ ใครจะเป็นผู้ชนะในการเผชิญหนักนี้ จะเป็นเมืองทองที่จะเปลี่ยนแปลงความพยายามเป็นชัยชนะหรือว่าบุรีรัมย์จะสามารถเก็บ 3 คะแนนกลับบ้านได้ มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ที่ AIS PLAY ทางช่อง 19 ในวันเสาร์ที่ 22 พฤศจิกายน 2568 เวลา 19 นาฬิกา และอย่าพลาดติดตามรายชื่อผู้เล่นทั้งสองทีมด้วย นักเตะเมืองทอง ยูไนเต็ด อามินเกรมส์ คริสตองโด สเตฟานชอนคอฟ เนลสันออจิต มิคาเอลเคมเตอร์ จอห์นแพทริกสตราสรวิทย์ผานทอง ปุรเชษฐ์ทอดสนิท ธนคำยก เมลวินลอเรนเซน เคนานตูราน นักเตะบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด นีลาเอเทริต โรเบิร์ตเบลเออร์ เคนเนตดูกร พันษาเหมวิบูลย์ แซนดีวอน โกรันคาซิต ธีราทรบุญมาทัน เชนแพตตินามา สุพนัทเหมือนตา กิวเยเมบิโซลี โรเบิร์ตซูน และอย่าลืมติดตามผลบอลสดผลบอลเมื่อคืน และผลบอลล่าสุดที่ AIS PLAY ด้วย และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจ ในขณะที่ทุกคนติดตามการแข่งขันในไทยลีกอย่าลืม ที่จะติดตามฟุตบอลระดับโลก ด้วยมีการแข่งขันระหว่างบาเลนเซียที่ชนะเลบันเต้ด้วยผล 1-0 ในลาลิกาสเปน และนี่คือสิ่งที่คุณคิดอยู่ ใครคิดว่าจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ คุณเชื่อว่าเมืองทองจะสามารถเปลี่ยนความพยายามเป็นชัยชนะได้หรือไม่ หรือว่าบุรีรัมย์จะสามารถเก็บคะแนน 3 คะแนนกลับบ้านได้ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง มาพูดคุยกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการเผชิญหนักนี้